안녕하세요เราก็ไปเจอกันในคลิปที่เจ็ดของ แรงลอยตัวนั่นเองนะจ๊ะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ข้อนี้มีความแตกต่างจากทุกๆข้อที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเราใช้เนื้อหาเก่าไป ลงไปอีกค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์บางคำกันดูนะคะสำหรับข้อนี้เขาบอกว่าให้ไม้แท่งหนึ่งนะคะ มีถอพออ่า คำศัพท์แรกเลยถอพอน่าจะลืมกันไปแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นหัวข้อแรกของของไหลนะจ๊ะ ถอจุดพอจุดมาจากคำว่าอะไรมาจากคำว่าความถ่วงจำเพาะ โดยความถ่วงจำเพาะเนี่ยมันก็คือการเอา ตัวโรสารนะคะสมการของเขาเนี่ยก็คือโรสารส่วนด้วยโรน้ำหรือพูดง่ายๆก็คือเขาจะแยกสารกับแยกน้ำออกจากกันนะมันก็จะได้เอ่อถอพอออกมานั่นเองเพราะฉะนั้นคำถามว่าเอ่อจากสมการที่หนึ่งตรงนี้นะคะที่ครูเขียนอธิบายให้น้องไปเนี่ยเราสามารถเอ่อคิดของแท่งไม้กับของของเหลวได้ไหมคำตอบคือได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า เอ่อเราก็จะได้ตัวโรไม้ออกมานะคะ ก็จะได้ถอจุดพอจุดคูณด้วยโรน้ำนะคะเกิดจากการย้ายข้างนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นถอพอที่เขาให้มาคือ ศูนย์จุดแปด นะคะโรน้ำของเรานะคะเราก็จะได้หนึ่งคูณสิบกำลังสามหรือบางคนเขียนสิบกำลังสามก็ความหมายเดียวกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ศูนย์จุดแปด คูณสิบกำลังสามกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะอันนี้คือข้อมูลของตัวไม้ สำหรับต่อไปนะคะจะก็จะเป็นตัวของของเหลวนะ เพราะฉะนั้นเราก็คิดโรของเหลวเหมือนกันนะคะสังเกตได้ว่าข้อนี้เขาไม่ได้พูดว่ามันเป็นน้ำเนาะเพราะฉะนั้นเราห้ามคิดไปเองครูบอกแล้วนะถ้าเราใช้น้ำเนี่ยเท่ากับข้อนี้เราผิดแล้วเพราะว่าเขาให้ความถ่วงเฉพาะเฉพาะตัวของมันมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ถอพอที่เขาให้มานะคะคูณด้วยโรน้ำนะ ก็จะจากโจทย์เขาก็จะให้มาแล้วก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณหนึ่งคูณสิบกำลังสามนะคะก็จะได้ หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังสามกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในคำถามว่าครูฝนแล้วหนูจะทำยังไงต่อได้บ้างนะคะก็ให้เราเราเรารู้โดยนิยามนะว่านี่คือโรวัตถุโอเคนะ แล้วก็นี่คือโรเหลว อ่านี่คือเราสั่งนิยามมันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถามหาอะไรข้อนี้ถามหาว่าปริมาตรส่วนที่ลอยอยู่เหนือของเหลว มีค่าเป็นกี่เท่าของส่วนที่จมโอเค ข้อนี้เริ่มมีประเด็นนิดนึงเนาะโจทย์ถามหา V จมอ๋อไม่ใช่ V ลอย ต่อ V จมเท่าไหร่นะคะ ปัญหาต่อมาคือเราจะคิด V ลอยจากไหนล่ะ ปกติเมื่อกี้ข้อก่อนหน้านี้เราเอาปริมาตรเอ่อวัตถุลบส่วนที่จมใช่ปะก็นั่นหมายความว่าเราก็ต้องคิดแบบเดิมนะจ๊ะ เอา V จมออกมาก่อนนะ แล้วก็เอา เอ่อปริมาตรวัตถุลบนะ แล้วเราก็จะได้ส่วนลอยออกมา แล้วเราค่อยไปส่วนตามเงื่อนไขที่เขาต้องการอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นวาดรูปเหมือนเดิมจ้ะ เราก็จะได้ส่วนที่จมและส่วนที่ลอย ตัวนี้ก็ส่วนที่ลอยและฝั่งนี้ก็คือส่วนที่จมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เอ็ม จี วัตถุ ออกมา และตรงนี้ก็จะเป็น เอฟ บี เราก็จะได้ ซิกมา F เท่ากับศูนย์นะ แล้วเราก็จะได้ เอฟ บี เท่ากับ เอ็ม จี วัตถุ นั่นหมายความว่าเราก็จะได้โลเหลว V จม G เท่ากับ โรวัตถุ V วัตถุ แล้วก็ G G ตัด G เหมือนเดิมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นโลเหลวหรือโลของเหลวณที่นี้เราก็จะได้ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลังสามนะคะ แล้วก็เราได้ V ส่วนที่จม ซึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เราต้องการหาเอ่อปริมาตรวัตถุ ขอโทษค่ะ ความหนาแน่นของวัตถุณที่นี้ก็เป็นความหนาแน่นของไม้เนาะเอ่อจากโจทย์เขาให้มาแล้วนะคะ ก็ ศูนย์จุดแปด คูณ สิบกำลังสาม และปริมาตรวัตถุ เท่าไหร่ เอ่อในส่วนนี้ครูฝนขอแทนว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า V จมของครูก็จะได้ ศูนย์จุดแปด คูณ สิบกำลังสาม ส่วน หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลังสาม เดี๋ยวขออนุญาตย้อนดูโจทย์นิดนึง เขาไม่ได้ถามหาเป็นร้อยละเนาะ เพราะฉะนั้น เอ่อบางคนอาจจะบอกครูฝนคะหนูแทนเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมคำตอบคือได้นะ แต่น้องต้องเข้าใจว่านั่นคือน้องคิดเป็นร้อยละนะคะ แต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยครูฝนไม่ได้คิดเป็นร้อยละนะคะ ครูฝนคิดว่ามันปริมาตรหนึ่งก้อนของวัตถุก้อนนั้นเนี่ยก็มีค่าเท่ากับหนึ่งไปเลย นั่นหมายความว่าส่วนที่จมและส่วนที่ลอยเนี่ยมันมันต้องน้อยกว่าหนึ่งโอเคปะแต่เมื่อเอา V จมกับ V ลอยมาบวกกันแล้วมันต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นคือวิธีการคิดของครูเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สิบยกกำลังสามตัดกันนะคะ เราก็จะได้ศูนย์จุดแปดส่วน หนึ่งจุดสองนะ อ่าเราจะได้ ศูนย์จุดหกสาม นะคะ หรือว่า V จมของเราก็จะเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด นั่นเองนะจ๊ะ หลังจากนั้นทำยังไงก็เหมือนเดิมนะคะ ครูก็จะคิด V ลอยออกมานะคะ ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาหนึ่งตัวแล้วนะ หรือบางคนบอกว่าครูฝนคะหนูไม่คิดแบบนี้ได้ไหมหนูคิดเป็นแปดส่วนสิบสองได้ไหมก็ได้นะ ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดนะ อ่า เพราะฉะนั้น V ลอยของเรา V ลอยของเราก็จะต้องเกิดจากการเอา V วัตถุลบ V จม เพราะบวกกันแล้วมันต้องเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งลบศูนย์จุดหกเจ็ดนะคะ คำตอบคือ ศูนย์จุดสามสาม นะคะ อ่า ศูนย์จุดสามสาม ลูกบาศก์เมตร โจทย์ข้อนี้ไม่ได้จบที่ V ลอยหรือ V จม ถูกต้องไหมคะ โจทย์ข้อนี้ต้องการข้อมูลว่าเมื่อมันเอามาหารกันแล้วจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งตัวตั้งของเราเนี่ย คือ V ลอยนะ อ่า คำถามจริงๆคือ V ลอยส่วน V จมก็จะต้องเป็น ศูนย์จุดสามสาม ส่วนด้วย ศูนย์จุดหกเจ็ด นะคะ หรือบางคนบอก ศูนย์จุดหกหก ได้ไหมคะครู ก็โดยประมาณประมาณนั้นนะ ก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่เก้าสองห้า อะไรประมาณนี้ หรือประมาณ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะคะ คำถามว่าครูฝนคะ เอ่อ คำตอบสุดท้ายมีหน่วยไหม คำตอบคือไม่มีนะคะ เพราะว่า เอ่อ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ปริมาตรของปริมาตรนะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาตรส่วนที่ลอย ส่วนที่จม หรือว่าปริมาตรของวัตถุเนี่ยจะมี เอ่อ สูตรของมัน หรือหน่วยของมันเนี่ยก็คือลูกบาศก์เมตรนะ ก็ m กำลังสามหารด้วย m กำลังสาม เมื่อคิดเป็นอัตราส่วนมันก็หน่วยมันจะตัดกันได้โดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเขาก็เลยเป็นจำนวนเท่าที่ไม่มีหน่วยนั่นเองนะ นี่คือเหตุผลนะจ๊ะ เราย้อนขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงว่ามีคำตอบไหม โอเค ข้อนี้ลงล็อกอยู่ที่ข้อหนึ่งนะคะ โดยประมาณนะ เพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการคิดทั้งหมด ตั้งแต่การคิดนะคะ การคิดค่าถอพอนะคะ ทวนของเก่าเนาะ จนย้อนมาคิด V จม ปริมาตรส่วนที่จมอันนี้จะเป็นเงื่อนไขเบสิกที่เราทำกันอยู่แล้วเนาะ แต่เราก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือคิดส่วนที่ลอยนั่นเองนะคะ ก็เราจะเอาวัตถุหารด้วยจมนะคะ บางคนบอกว่าครูฝนคะ ถ้าหนูบอกว่าตรงนี้เป็น เอ่อ ศูนย์จุดแปด ได้ไหม ศูนย์จุดแปด หาร หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวขอโทษนะคะ เอ่อ สมมติ สมมติ แปดส่วนสิบสองค่ะ แล้วหนูรู้ว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสิบสอง ได้ไหม ก็ได้นะ น้องลองเช็คดูนะคะ ว่าคำตอบเท่ากันจริงหรือเปล่านะคะ ลองเช็คดู คำตอบถ้าน้องทำถูกกระบวนการจริงๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องคิดเศษส่วนเนี่ย น้องคำ น้องจะได้คำตอบที่เท่ากับของครูนะคะ โดยประมาณคือ เอ่อ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะจ๊ะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าใครสงสัยลองไปพิสูจน์กันดูนะคะ ก็สำหรับข้อนี้ก็จะหยุดอยู่ที่คำตอบ ศูนย์จุดห้า นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า